ค่ะ สวัสดีค่ะ ญาติธรรมที่อยู่ในประเทศเยอรมนีนะคะ ตอนนี้ได้ข่าวว่า บรรดาผู้สูงอายุหรือวัยกลางคนก็ดีเนี่ยค่ะ เกิดอาการเส้นเลือดแตกและตีบแรงแรง และก็มีอาการเป็นอัมพาตหรือถึงขั้นเสียชีวิตเยอะ ไม่ใช่เฉพาะที่นั่นนะคะ ประเทศไทยก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นท่านต้องรู้เหตุก่อน เหตุที่1ก็คือไม่ออกกำลังกายนะคะ ไม่ออกกำลังกายตอนเช้าด้วยอย่าไปออกกำลังกายตอนเย็นเด็ดขาด เพราะการออกกำลังกายตอนเย็นเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เส้นเลือดในสมองตีบและแตก เนื่องจากว่าขยะทั้งวันเนี่ยมันจะไปกองอยู่ตามไตตับม้ามลำไส้เนาะ อันที่2ก็คืออาหารที่ท่านรับประทานนั้นท่านต้องเริ่มต้นด้วยพืชผักผลไม้ น้ำผลไม้ก่อนก็คือน้ำผักปั่นน้ำโหระพาน้ำข้าวกล้องตอนเช้า นะคะต้องได้3น้ำนี้น้ำผักปั่นน้ำโหระพาน้ำข้าวกล้อง ซึ่งต้องเริ่มต้นจากน้ำและน้ำที่ดื่มทุกวันนี้มันจะเป็นน้ำหนืดว่าจะต้องใส่เอนไซม์เข้าไปเข้าใจไหมคะหรือน้ำเอนไซม์ที่หยดเข้าไปหรือเอาบีบมะนาวอ่ะน้ำบีบมะนาวนะคะ3แก้วตี 3ต่อมาก็คือน้ำโหระพา ต่อมาก็คือน้ำผักปั่น ต่อมาก็คือน้ำข้าวกล้อง แล้วท่านถึงจะถึงทานกาแฟขนมปังได้เข้าใจไหม นี่คืออาหารจำเป็นของท่านเพื่อป้องกันอาการแตกและตีบของเส้นเลือดของท่านไม่ว่าจะที่ใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นแตกตีบที่สมองหรือแตกตีบที่ในตับอ่อนหรือตับใหญ่หรือในลำไส้ใหญ่นะคะ จะมีอาการเดียวกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องทำตอนนี้ก็คือออกกำลังกายตอนเช้า แต่ก่อนออกกำลังกายท่านจะต้องได้น้ำนะคะ บีบมะนาว ต่อมาก็คือน้ำโหระพา ต่อมาก็คือน้ำผักปั่นนะคะ สูตรน้ำผักปั่นก็คือเรามีอยู่เป็น standard อยู่แล้วนะคะ ก็คือผักกาดหอมขึ้นช่ายหอมหัวใหญ่มะเขือเทศมะนาว นะคะ แล้วก็แอปเปิลแล้วก็น้ำแค่นี้พอค่ะนะคะ ไม่ต้องอะไรมาก แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำผึ้งเลยนะคะ ในกรณีเช่นนี้เนี่ย เนื่องจากว่าที่เราไม่ให้ใส่น้ำผึ้ง เนื่องจากว่าน้ำผึ้งมันเป็นน้ำตาลนะคะ โมเลกุลของพืชผักผลไม้เนี่ยมันก็จะเคลื่อนตัวช้าลง เพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันของท่านนี้อาหาร5อย่างนี้ แล้วก็ออกกำลังกายตอนเช้ากำลังกายต้องออกตี 4:30ถึงตี 5หรือ6โมงเช้าอย่า แล้วก็ต้องขับถ่ายอุจจาระให้ได้6โมงอย่าอั้นจีอย่าอั้นลม มันจะเลอมันจะผายลมเนี่ยต้องปล่อยมันบ้างเข้าใจไหมคะ แล้วที่สำคัญก็คืออาหารต่อไปนี้ต้องระวังอย่าทานทันทีที่หิว ชีส ขนมปัง นะคะ แซนด์วิช สเต็ก ทุกสเต็กห้ามรับประทานตอนที่หิว ทันทีที่หิวปุ๊บท่านจะต้องดื่มน้ำก่อน แล้วก็ดื่มน้ำโหระพาก่อน แล้วก็ทานสลัดก่อนนะคะ จนหายหิวแล้วท่านถึงจะรับประทานอาหารแซนด์วิชสเต็ก อื่นๆนะคะ ที่เป็นเนื้อสัตว์ทั้งหลาย นี่คือขั้นตอนในการป้องกัน และเมื่อเกิดอาการแล้วท่านก็จะต้องใช้กระบวนการต่อไปนี้ก็คือกายภาพนะคะ ออกกายภาพตอนเช้า ทันทีที่สโตรกนะคะหรือแตกและตีบแล้วเนี่ย1ท่านต้องได้น้ำวุ้นเอนไซม์ค่ะที่มันเป็นเจลาตินใสนะคะแล้วก็จืดอย่าเปรี้ยวเด็ดขาดนะคะปั่นกับน้ำปั่นกับใบสะระแหน่แล้วก็ใส่น้ำผึ้งนิดหน่อยนะแล้วไม่มีรสน้ำผึ้งแล้วก็มะนาว ตอนนั้นเนี่ยขณะนั้นเนี่ยถ้าท่านได้ตามนี้บวกกับน้ำผึ้งกระเทียมพริกไทยมะนาวนะคะจิบตลอดเส้นทาง แล้วหลังจากนั้นท่านก็ต้องงดอาหารแป้งน้ำตาลไขมันเด็ดขาดเลย อาการแตกหรือตีบเนี่ยมันก็จะฟื้นได้ด้วยตนเอง ถ้าเกิดมีใครรู้จักเรื่องฝังเข็มท่านก็ฝังเข็มที่ศีรษะเลยนะคะ แล้วก็ฝังเข็มหลังมือหลังเท้านะคะ จุดฝังเข็มเนี่ยถ้าท่านต้องการเรียนรู้เนี่ยกรุณาส่งคนมาเรียนสักหนึ่งสองคนในครอบครัวของท่านเนี่ยท่านก็จะช่วยกันดูแลคนเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นความห่วงใยจากเราจากประเทศไทยนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยตัวเองด่วน อย่าปล่อยให้โรคร้ายเรื้อรังเหล่านี้ลุกลามไปถึงกระบวนการที่ท่านเสียบุคลากรในบ้านไป แล้วก็จะเป็นภาระจากนั้นไปอีกนานทีเดียว และนอกจากนั้นไม่ว่านะคะ อาการอย่างเนี้ย ตอนเนี้ยเด็กในต่างประเทศของเราเนี่ยค่ะ 1ไม่ออกกำลังกาย 2อยู่กับคอมพิวเตอร์นะคะ 3อยู่กับมือถือ 4กลางคืนไม่นอนนะคะ ก็คือจะนอนไปเที่ยงคืนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการนอนดึกคือเหตุใหญ่ เพราะฉะนั้นท่านต้องนอนตั้งแต่6โมงเย็น หรือท่านจะรอให้สโตรกแล้วไปนอน6โมงเย็นหรือนอนทั้งวันก็แล้วแต่ท่านนะคะ ตอนนี้6โมงเย็น1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มอย่าเกิน3ทุ่มเด็ดขาด แต่ถ้าท่านป้องกันให้เลือดของท่านไม่ตีบและแตกก็คือทันทีที่1ทุ่มหรือดวงอาทิตย์ตกนอนทันที อันนี้เป็นไปตามพระไตรปิฎกนะคะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเมื่อดวงอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยท่านจะต้องหลับนะคะ เมื่อก่อนนี้เราไปท้องนา4โมง5โมงเย็นนี่เราก็รับประทานอาหาร5โมง6โมงแล้วก็หลับแล้ว แต่ตอนนี้ไม่มีท้องนาให้ทำทุกคนก็อยู่ในห้องแอร์กินห้องแอร์คอมพิวเตอร์มือถือพูดกันทั้งวันเลย การพูดมากคิดเยอะ เลอะเทอะไปในข้อมูลข่าวสาร นี่คือสาเหตุใหญ่ที่ทำให้เส้นเลือดของท่านตีบและแตก เพราะฉะนั้นระงับตัดที่เหตุนะคะ แล้วก็เฝ้าระวังดังที่ดิฉันกล่าวไปแล้ว ก็ขอขอบคุณค่ะ ขอให้โชคดี ไม่มีโรค2โรคนี้เกิดขึ้นกับท่าน หรือเกิดขึ้นกับท่านแล้วช่วยตัวเองได้ ขอบคุณค่ะ